ครับ
สวัสดีครับมีคนถามมาหลายคนนะครับว่าขนาดของเจ้าตัวเต็นท์เนี่ยหลังเก็บเนี่ยมันใหญ่แล้วก็ มีน้ำหนักประมาณไหนเดี๋ยววันนี้พี่เป้งมาช่วยแนะนำนะครับ
ครับวันนี้เราก็มีนะครับ Instant นะครับ Dark Room มีด้วยกันอยู่3รุ่นด้วยกันมีมาหมดเลยวันนี้ ก็เริ่มตั้งแต่นะครับ 4P นะครับแล้วก็ 6P 10P นะครับหลายคนสงสัยว่าอย่างที่บอกกันว่าไอ ความขนาดเก็บเนี่ยขนาดเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะบอกขนาดแล้วก็น้ำหนัก
เดี๋ยวผมลองวัดก่อนนะ อันนี้เวลาที่เราเก็บเสร็จนะครับเผื่อถ้าใครมีรถเก๋งหรือรถ อะไรที่จะต้องใช้ขนาดอันนี้ประมาณ117เซนนะครับอันนี้วัดแบบเป๊ะๆเลยนะ117เซน
ใส่ Honda Jazz ได้ครับลง Honda Jazz ได้
สบายสบาย เลย
ลงได้ตัวนี้
ลองแล้ว
ลองแล้ว
แต่ทำไมเห็นไม่พอสักที
ของมันเยอะ
โอเคต่อไปเป็นตัว 6P ครับ
6P
6P อ่ะลองดู135เซน135เซนนะครับ
ครับ
ขนาดไอ้น้ำหนักเป็นไง
น้ำหนักอยู่ที่สเปคเขาบอกครับอยู่ที่ 10.6 กิโลกรัมนะครับ
20.6 อันนี้อ่ะ
อันนี้ 16 กิโลกรัมคนนี้แบกได้ครับแต่ตึงๆหน่อยถ้าคนออกกำลังกายก็จะตึงๆหน่อย
16 โอ้
สามารถดึงขึ้น เดินไม่ได้
พอได้
พอได้นี่คนเดียวอันนี้คนเดียวไหว
พอดี อาจจะไม่ต้องพึ่งรถแต่อันเนี้ย
ครับ อันนี้เริ่มตึงๆแล้วคนเดียวจะเริ่มต้องสองคนหิ้ว
โอ้โห อ๋อเราไปเป็นคู่
ใช่ครับ
ไปเป็นคู่อย่างนี้
ครับนี่เดินไปได้
อ๋อเออใช่จำแต่ถ้าตัวสุดท้าย
ตัวท้าย 10P นี่เจ้าพ่อ
เจ้าพ่อเราลองดูขนาดก่อนเฮ้ยแต่ดูมันสั้นกว่านะ
สวย ตัวมันสั้นกว่าเพราะว่าตัวนี้มันเป็น3เสาพับ
ไส้อั่ว
ตัวนี้3เสาพับไอ้ตัวนี้2เสาพับมันเลยดูสั้นแล้วมันจะป้อมกว่า
อ๋อ ขนาดอยู่ประมาณ เสามันนี่นะ
ไอ้วัด
ผมวัดถึงสุดตรงเลยนะ
สุดตรง
124
ครับ
124เซนนะครับ
น้ำหนักอยู่ที่25กิโลกรัมครับตัวนี้
แต่ดูทรงมันใช่ป่ะ
มันน่าจะหนักแต่ดูว่ามันหนักมากคนเดียวหลังหักโอ้โหเนี่ยครับ เรื่องขนาดเทียบกับรถเข็น Coleman เนี่ย
เอออ่ะ
ลองดูเนี่ยมันจะยาวกว่า
ไอรถเข็นนี้สามารถบรรทุกได้ไหม
เราน้ำหนักได้100กิโลสามารถลองใส่ดู
ลองใส่ดูนะ ก็ประมาณนี้
นี่ครับถ้ามีรถเข็นก็สามารถจะช่วยได้
เออพอดีเลย
พอดีสำหรับมา
ไปได้ อ๋อคือไอ้พวกนี้ขึ้นได้หมดเลย
กินได้หมด
โอ้โห ถ้าแนะนำ
ครับ
ใกล้ๆเลยเธอ เดี๋ยวถ้าแนะนำว่าถ้ามา2คนซื้อประมาณไหนดี
สองคนครอบครัวเล็กๆนี่ครับ
4P
4P
พอแล้ว
พอแล้ว
เพราะว่าผมมา2คนเหมือนกันเล่น 6P มา มีพื้นที่ตากผ้าอีกหน่อยนึงนะครับมีพื้นที่ตากผ้าอีกหน่อยนึงซึ่ง มันหนัก แต่ถ้ามีรถพวกรถกระบะหรือรถอะไรที่มันขนได้สบายๆอ่ะก็แนะนำนะ
เจ้าพ่อ 10P
เอามาทำอะไรห้อง
เป็นห้องใหญ่สำหรับสมาชิกเยอะกลุ่มใหญ่ๆครับห้องหนึ่งไว้นอนห้องหนึ่งไว้เล่นไพ่
เป็นไพ่สลาฟธรรมดานะครับของเด็กๆไว้ดูดวงได้แนะนำก็ประมาณนี้
ดูดวงดูดวงดูดวง ครับ
ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยหรือว่าอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์กันใต้คลิปได้นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เป้งนะครับ
ครับครับผมครับ
มาให้ความรู้กันก็เดี๋ยวถ้ามีอะไร โอ้นี่น้องอะตอมนะครับ
นี่ลูกสาวแล้วก็ตอมแคมป์ตั้งแต่3 ขวบค่ะบ๊ายบายกันบ๊ายบายกัน
นี่ บางท่านอาจจะมองว่าเด็กๆมาแคมป์ได้ไหมนี่มา
ค่ะ นี่3 ขวบค่ะดูมาตั้งแต่ 2 ขวบกว่าๆค่ะ
3 ขวบ เห็นไหมเล่นได้ตลอดนะครับ ประมาณนี้นะครับมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์กันใต้คลิปได้วันนี้ช่างเทคนิคไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ โอ้โห
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายกันบ๊ายบายบ๊ายบายกระโดดกระโดด โอ้โห